ใส่สิบห้า
โอ้โหอายตายแล้วทำงานแปดโมงตื่นแปดโมง
ไม่มีไฟได้แบบ
เออ
เก่งนะ
เก่งเก่งมากเลยอืม อืม
ข้าวอะไรนะคะ
ฮะ
ข้าวอะไร
แกงเขียวหวานไก่
จะไปซื้อร้านเปล่าเลยอยู่
ไปไม่ถึงจ้า
แค่เดินไปแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ไม่ได้เดินไปร้านตรงนั้นมันมีแล้วไง
ขี้เกียจเดินเองแหละ
ใช่
ร้านเราอร่อยสุดทุกร้านแล้ว
ฮะ
ร้านเราอร่อยสุดกว่าทุกร้านแล้ว
แหมโปรโมทเหลือเกินร้านป้าวาอร่อยสุด ร้านอยู่ตรงไหน
อย่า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 แกล้งว่ะ ไม่ซื้อกี่รอบแล้ว
<laughs> ไปซื้อรอบเดียว แกขายถุงละเท่าไหร่สามสิบหมดเลยเหรอ มีอะไรบ้างอะวันเนี้ย
ไม่รู้เลย
อ้าว เออ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะได้ลองกันเดี๋ยวเราก็เคาะกระดาษกันนะจ๊ะ แต่สักพักเราจะไปลองกันเลยมันจะได้ไม่ได้ เคาะกระดาษก่อนให้มันเรียบเรียบ แล้วเข้าเครื่อง นี่ นี่นี่นี่เลยนี่เลยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวจะไปลองกันแล้วนะจ๊ะ